สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวันวันนี้หัวข้อเรื่องอย่าเสียดาย ปฐมกาลบทที่ 45 ข้อ 16 ถึง 20 ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกัน ให้เราเรียนรู้เรื่องนี้ เราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน ครับก่อนที่เราดูพระคัมภีร์นะวันนี้เห็นมีคนคอมเมนต์มานะครับว่าให้อธิษฐานเผื่อนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าเดี๋ยวเรา ผมอธิษฐานไปแล้วนะ แต่ว่าผมเชื่อว่า พี่น้องอุตส่าห์คอมเมนต์มาแล้วนะ เราก็เดี๋ยวจะมีการอธิษฐานด้วยกันนะครับ นี่จะกลายเป็นรายการทั้งเฝ้าเดี่ยว แล้วก็ เรียนพระคัมภีร์ ถามตอบปัญหา แล้วก็ยังอธิษฐานเผื่อกันอีกนะครับ ครับ ก็ขอพระเจ้าคุ้มครองนะ คุณ ทิพากับครอบครัวนะครับ น่าจะถึงหัวหินแล้วนะครับผม ส่วนคนอื่นๆก็บอกไม่รู้อนาคตนะครับ แล้วก็เวลาที่เหลืออยู่ก็ฝากไว้กับพระเจ้า ก็ เจเอ็มวิภานะครับ บอกว่า รอ การเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ด้วยกันครับ วันนี้เรามาดูเรื่องอย่าเสียดาย จากปฐมกาล 45 ข้อ 16 ถึง 20 ด้วยกันนะครับ ข่าวที่ว่าพี่น้องของโยเซฟมาไปถึงราชวังของฟาโรห์ ฟาโรห์กับข้าราชการก็พากันยินดี ฟาโรห์รับสั่งกับโยเซฟว่าพูดกับพี่น้องของท่านว่าทำดังนี้คือเอาของบรรทุกบนหลังสัตว์กลับไปดินแดนคานาอัน พาบิดาและครอบครัวของพวกเจ้ามาหาเรา เราจะประทานของดีที่สุดในแผ่นดินอียิปต์ให้พวกเจ้า พวกเจ้าจะได้รับประทานผลอันอุดมบริบูรณ์ของดินแดนนี้ ส่วนท่านให้รับคำสั่งด้วยว่าทำดังนี้เอารถจากดินแดนอียิปต์ไปรับเด็กเล็กๆและภรรยาของพวกเจ้ากับนำบิดามา อย่าเสียดายทรัพย์สมบัติเลย เพราะของดีที่สุดทั่วประเทศอียิปต์เป็นของพวกเจ้าแล้ว ครับ อย่าเสียดายทรัพย์สมบัตินะครับ วันนี้พระเจ้าพระเจ้ามาถึงเราครับ เมื่อเวลาที่พวกพี่น้องโยเซฟครับเขา รู้ละ แล้วก็ฟาโรห์ก็รับรู้แล้วว่านี่คือพี่น้องของโยเซฟ ฟาโรห์บอกงี้ครับว่า ของดีที่สุด ของที่นี่เป็นของพวกเธอนะครับ ยินดีแบ่งให้นะ เป็นความชื่นชมยินดีนะครับ แล้วก็บอกด้วยว่าให้เอาของดีๆกลับไปด้วยนะครับ พาครอบครัวมานะครับ ให้เอารถ ของอียิปต์นะ ผมคิดว่าตอนนั้นคงจะเป็นรถหรูนะครับ น่าจะวิ่งนิ่ม นะ ไปรับเด็กๆและรับภรรยา ครับ กับบิดามาด้วย ฟาโรห์บอกงี้ครับว่าอย่าเสียดายทรัพย์สมบัติเลย เพราะของดีที่สุดทั่วประเทศอียิปต์เป็นของพวกเจ้าแล้ว ฟาโรห์กำลังบอกงี้ครับว่าถ้าที่นี่ดีกว่า มาที่นี่อย่าไปมัวแต่เสียดายนะครับ แต่เรารู้ใช่ไหมครับว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการที่คนอิสราเอลเข้าไปอยู่ในอียิปต์ บางทีถ้าเรารู้ตอนจบนะว่าเขาต้องออกมาอย่างขมขื่นนะครับ ก็จริงๆแล้วอย่าเสียดายนะอย่าไปเลยนะครับ หรือถ้าเราจะปรับใช้ในชีวิตเราครับถ้าวันนี้พระวจนะพระเจ้ากำลังบอกเราว่าอย่าเสียดายในทรัพย์สินสมบัติครับ เราก็อย่าเสียดายมันครับ เลือก ชีวิตดีกว่า ถ้าเรารู้ว่า ทรัพย์สมบัติไม่สามารถจะแลกกับชีวิตได้แต่เรารู้ว่า ในที่สุดแล้ว ทรัพย์สมบัติไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเราเลย การที่ได้อยู่กับพระเจ้าคือสิ่งที่สำคัญกว่าใช่ไหมครับ วันนี้พระวจนะพระเจ้า บอกกับเราครับอย่าเสียดายทรัพย์สมบัติครับนี่อาจจะไม่ใช่คำพูดของฟาโรห์ที่พูดกับเราครับแต่เป็นพระวจนะพระเจ้าที่บอกเราว่าอย่าเสียดายครับ ถ้าคุณต้องเลือกระหว่างชีวิตของคุณกับทรัพย์สมบัติ เราเลือกชีวิตครับถูกไหมครับแต่ถ้าคุณต้องเลือกระหว่างชีวิตนิรันดร์ของคุณ กับทรัพย์สมบัติ เราจะไม่เอาทรัพย์สมบัติเลยครับ วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับในการที่จะรู้ว่าพระวจนะพระเจ้ากำลังสอนอะไรเราอยู่นะครับ ผมเคยได้ยิน คนหนึ่งเขาบอกอย่างนี้นะครับว่าถ้าปัญหาในคริสตจักร แก้ได้ ด้วยเงินนะหมายถึงว่าถ้า มันจำเป็นต้องใช้เงินใช้ไปแก้ไปครับ เพื่อที่จะให้ได้ความสัมพันธ์เพื่อที่จะได้พระพรของพระเจ้าไม่ต้องมาขัดแย้งกันในเรื่องบางเรื่องที่เราเสียดาย แต่วันนี้ถ้าพระเจ้าพระเจ้าสอนเราอย่างนี้ครับว่าอย่าไปเสียดายทรัพย์สมบัติครับคุณลองดูว่า มันมีอะไรบางอย่างที่คุณจะใช้ แก้ได้ไหมช่วยคุณได้ไหม นะครับไม่ได้หมายถึงเรื่องผิดกฎหมายนะครับ แต่ว่าบางทีพระเจ้าพระเจ้ากำลังสอนเราอย่างนี้ครับว่าอย่าไปเสียดายทรัพย์สมบัติครับเราสามารถหาใหม่ได้หรือถ้าจะเลือกกับชีวิตเรา ชีวิตนิรันดร์ของเราทรัพย์สมบัติไม่มีค่าอะไรเลยครับแล้ววันนี้เมื่อเรามาถึงพระเจ้าแล้วพระเจ้าบอกเราครับว่าอย่ารัก โลกหรือรักเงินทองหรือสิ่งของในโลกเพราะว่าในที่สุดแล้วชีวิตเราจะต้องไปอยู่กับพระเจ้าครับ ก็ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราทุกคนเฉพาะเจาะจงในเรื่องบางเรื่องที่เราอาจจะติดขัดอยู่ มันอาจจะมีบางอย่างที่เรากำลังเสียดายอยู่พระเจ้าให้เราสามารถที่จะวางสิ่งเหล่านั้นลงได้และทิ้งมันไป พระเจ้าเรารู้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือชีวิตนิรันดร์ สิ่งสำคัญที่สุดคือความสัมพันธ์กับพระองค์คือสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเราที่เรามีหน้าที่แต่ละคนที่ทำขอพระเจ้าทรงโปรดคุ้มครองปกป้องชีวิตของเราคนที่เรารักทุกคนที่เราเอง ใช้เวลาอยู่ด้วยเพื่อพระองค์จะสามารถให้เราเรียนรู้เรื่องนี้ได้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเราคืออะไรพระเจ้าให้เราโฟกัสในสิ่งที่พระเจ้านำเรามา ให้เราทำเปิดโอกาสให้เราใช้เวลา ใช้สิ่งที่เรามีอยู่ในการปฏิบัติรับใช้พระองค์และในที่สุดให้เราที่จะไม่เสียดายในสิ่งเหล่านั้นที่เพราะว่าเราไม่ได้รักสิ่งเหล่านั้นมากไปกว่ารักพระเจ้าและขอพระองค์สอนเราทุกคนด้วยกันในเรื่องนี้เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องโดยเฉพาะครอบครัวคุณทิพาที่กำลังเดินทางอยู่ขอพระเจ้าคุ้มครองเขาให้ปลอดภัยให้เขากลับถึงบ้านด้วยความปลอดภัยให้เขาสามารถสรรเสริญพระเจ้าได้และเราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านและพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ